Good morning Day 9 นะคะ เช้านี้ activity ของเราก็คือ พาพี่กวินมาตีเทนนิส แม่ก็คือมาเป็นคนเก็บลูกนั่นเอง มานั่งดูด้วย ตะโกนดูลูกไปด้วย เวลาแบบไม่ยอมทำตามครูอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ช่วยเขาเก็บลูกนะ เขาจะได้ไม่เสียเวลาในการตีนะคะ จริงๆวันนี้มีนัดกับเทรนเนอร์นะ ต้องเป็นแบบ weight training day แต่ว่าวันนี้โดนเทเทรนเนอร์ไปธุระต่างจังหวัดแล้วกลับมาไม่ทัน ก็เลยเดี๋ยวต้องหาวิธีออกกำลังกายเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ ดูก่อน ดูสภาพตัวเองว่า เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็ จริงๆไม่อยากชั่งเลยตอนนี้ เพราะว่าแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีประจำเดือนใช่ไหมความแบบบวมหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ชั่งไปมากๆมันก็จะเครียดนะ แต่คือเหมียวชินแล้วเหมียวไม่ได้เครียดอะไรอ่ะ ก็คือชั่งดูเฉยๆอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ 57.7 นะ ช่วงแบบที่เป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยเหมียวจะค่อนข้างใจดีกับตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าร่างกายเราค่อนข้าง weak อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่แบบไป intense อะไรกับเขามาก ทั้งในเรื่องการกินแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็จะดูคือด้วยความที่มันออกมา10กว่าปีนะ มันก็แบบเหมือนบางทีมันจะมีช่วงที่เราควรจะต้องฟังเสียงร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ <laughs> มันก็สมหาข้ออ้างนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็บอกว่ามันก็อย่าไปเครียดเกินไปอะไรเงี้ย เพราะแบบความเครียดอะคือแบบแย่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บลูกก่อน แล้วเดี๋ยวอัปเดตต่อนะคะว่าเป็นไงบ้างอ๋อแล้วก็เหมือนยังทำ IF อยู่เหมือนเดิมปกตินะคะ ก็คือ 18/6 ประมาณนี้นะคะคือกินตั้งแต่เที่ยงแล้วก็จบไม่เกิน6โมงเย็น ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ แล้วก็คือกินประมาณ2มื้อ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวว่ากัน เกือบลืมถ่าย wrap up ของกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็สรุปว่าเดี๋ยวไปทำ HIIT มาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไปในส่วนที่เป็น part workout อะ35 นาทีนะคะ ใช้ 8 ท่า body weight ปกติง่ายๆ ชิวๆนะคะ เอามาเรียงต่อกันทำ40 วินาที พัก 20 วินาที 8 ท่าทำทั้งหมด 4 เซตนะคะ แล้วก็ระหว่างเซตก็มีพักอาจจะแบบยาวขึ้นนิดหน่อยแบบ 30 วินาทีอะไรอย่างนี้นะคะ รวม warm up รวม stretching ใช้เวลาประมาณ 45 นาที อันนี้ก็เลยใช้วิธีการทำ HIIT แทนการ weight ในวันนี้นะ ก็จริงๆมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คืออยากจะเหมือนกันเริ่มต้นสัปดาห์วันนี้วันจันทร์นะที่หมออัดอยู่ก็คือเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการ boost energy ให้ตัวเองนิดนึง ก็ประมาณนี้นะ จริงๆข้อดีมากๆของ HIIT ก็คือว่ามันใช้เวลาไม่มาก แต่ว่า เผาผลาญพลังงานได้ค่อนข้างมาก แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือว่ามันมี after burn effect ด้วยนะคะ ก็ทำให้เราแบบ burn ต่อเนื่องไปอีกได้อีกหลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยกิจกรรมวันนี้ก็คือจะทำแค่นี้แหละ แล้วก็ หมายถึงว่ากิจกรรมที่เป็น workout นะจะทำแค่นี้ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูเหมือนเดิมนะ ทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวตามกันมาต่อเลย เดี๋ยวจะไล่เรียงไทม์ไลน์ให้แบบนี้ละกันค่ะ ฮัลโหล เที่ยงแล้ว มื้อแรกของวันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารจาก <laughs> Healthy Tasty เหมือนเดิม วันนี้เป็นข้าวกับปลาแล้วก็ซอสอะไรอะซอสสามรสอะไรเงี้ย จริงหน้าตาอาหารมันจะเดิมๆมากๆเลยอะแต่ว่าชินแล้วก็จะกินวนไปแบบนี้ได้ ทีเนี้ยอาหารแอบขอเขาว่าเราอยากจะได้เป็นผักเพิ่ม ซึ่ง ดีมากจัดให้นะหมอบอกว่าผลไม้ไม่ต้องเอามา ขอเป็นผักเพิ่มดีกว่า แต่เหมียวจะมีผลไม้ของเหมียวเองที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันว่ากินอะไรไปบ้างนะ โอเค หิวมาก เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ
บายเจอกัน
ฮัลโหล มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะกินข้าวเย็นเร็วนิดนึงนะ เพื่อยืดระยะเวลาการ fast ให้มันยาวอีกหน่อยนึง จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก เพราะว่ามันก็แบบ calorie intake มันเท่าเดิมนะคะ มื้อเย็นวันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่ซอสซีฟู้ด แล้วก็จะมีผลไม้ แล้วก็ ของแทนขนมนิดหนึ่งเป็นกล้วยปิ้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูตามเดิมนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมาก แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้คิดว่าเดี๋ยวจะทำ body check ให้นะคะ แล้วก็จะลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะเป็นไงนะ โอเค โย่ตกลงเมื่อกี้กินข้าวไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ ด้วยความอยากกินกล้วยปิ้ง <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้หลังอาหารนะ อยากจะกินอันนี้นิดนึง เป็นคอมบูชารสขิงอะนะ กินเพื่อ ช่วยย่อยเหรอ <laughs> เขาบอกอย่างนั้น แต่ว่า ส่วนตัวแมวก็กินเพราะว่ามันอร่อยดี <laughs> ไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ มันก็มีงานวิจัย มีแบบคนที่เขากิน plant-based หรือว่าแบบ คนที่ดูแลสุขภาพลำไส้อะไรเงี้ย ที่แบบเขาก็แนะนำกันว่าดีอะไรเงี้ยนะคะ แมวก็มีกินบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ ไม่ได้กินบ่อยเนื่องจากว่ามันมีน้ำตาลด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะต้องเอาไปหมักใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าจะกินดาร์กช็อกโกแลตสักชิ้นหนึ่ง เยียวยาจิตใจอีกแล้ว ทำไมเยียวยากันทุกวัน วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ mission ของเราไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย ดูแนวโน้มแบบว่ากินเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ก็ จริงๆผมก็เป็นคนกินเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ช่วงนี้ร่างกายมัน weak ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เอาเป็นว่าเรามาดู journey นี้ไปด้วยไปพร้อมๆกันละกัน แล้วก็อยากจะให้เป็นไอเดียด้วย เพราะว่าอย่างทุกวันเนี่ยมันก็พยายามพูดถึงแบบ เทคนิคส่วนตัวหรือว่า วิธีการดูแลตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบวิธีคิดด้วยว่าแบบยังไงที่แบบเราจะ keep on track ได้ยาวๆสม่ำเสมอนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย